การยิงปืนยาวเป็นอีกยุทธวิธีหนึ่งที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่ห้า ฝึกฝนให้กับอาสาสมัครพิทักษ์ถิ่นซึ่งเป็นชาวบ้านจากตำบลต่างๆในอำเภอเบตงจังหวัดยะลา นอกจากนี้อาสาสมัครยังต้องเรียนรู้ทักษะการสังเกต เฝ้าระวัง รวมถึงการเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันการเข้ามาก่อเหตุของกลุ่มก่อความไม่สงบ
ยุทธวิธีต่างๆนะครับ การตั้งจุดตรวจร่วมกับพี่เลี้ยง ร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ไปอยู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการใช้อาวุธ
อาสาสมัครพิทักษ์ถิ่นกลุ่มแรกเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยความร่วมมือของชาวบ้านในพื้นที่ และตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่ห้า ทำการฝึกอบรมรุ่นต่อรุ่น จนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า สิบแปด ปีแล้ว โดยมีอาสาสมัครทั้งหมดกว่า สองร้อย คน
อย่างทหารเข้าไปไม่ทั่วถึงแน่ ถ้าเราเป็นหูเป็นตาให้ข้างใน คือข้างในจะ เนี่ยสมมติเมืองเบตงจะไม่ค่อยมีเหตุการณ์ เพราะว่าเราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มดี แล้วก็อิสลามก็ถือว่าผ่านค่ะ เขาอยู่กันแบบเหมือนพี่เหมือนน้องหมดเลยของเบตง
อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ถือเป็นพื้นที่เดียวในสามจังหวัดชายแดนใต้ ที่มีชาวบ้านอาสาสมัครมาดูแลความปลอดภัยหมู่บ้านด้วยตัวเอง ทำให้อำเภอเบตงเกิดเหตุความไม่สงบน้อยที่สุด
เมืองเบตงเองเนี่ย เป็นชัยภูมิที่ถือว่าได้เปรียบกับ ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาล้อมรอบนะครับทำให้แล้วก็มีทางเข้าออกอยู่ทางเดียว การก่อเหตุจะยากลำบากทำให้หนีลำบากครับ
นอกจากสภาพภูมิประเทศของเมืองเบตงที่มีทางเข้าออกได้ทางเดียว ยากที่กลุ่มก่อความไม่สงบจะเข้ามาก่อเหตุแล้ว การมีอาสาสมัครพิทักษ์ถิ่น เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งของชุมชน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้อำเภอเบตงเป็นเมืองแห่งสันติสุข ปิติพร เพามธุรส รายงาน